สรุปนะครับสรุปอีกหนึ่งครั้งนะสำหรับการประกวด Freshie To Be Number One Idol นะ เราจะแข่งรอบคัดเลือกในวันจันทร์ที่10เท่าไหร่14นะ รอบแรกวันจันทร์ที่14หมายเลขที่แข่งวันจันทร์ที่14คือ W1 ถึง W9 วันที่15 W10 ถึง W18 M1 ถึง M8 วันที่16 M10 ถึง M16 วันที่17นะ ซึ่งจะแข่งในเวลาพักกลางวันนะของม.ปลายนะเริ่มแข่งตั้งแต่เวลา 12:20 น.ฉะนั้นหมายเลขที่ 1 หมายเลขแรกของแต่ละวันให้มาเตรียมความพร้อมนะ คนที่จะมาดูแลนักเรียนก็คือคณะกรรมการนักเรียนนะเริ่มให้ขึ้นบนเวทีนะ แต่คณะกรรมการจะมารอนักเรียนอยู่แล้วนะฉะนั้นเตรียมความพร้อมไม่ต้องอะไรยากเลยแค่เตรียมใจกับความสามารถตัวเองมานะเพราะว่าชุดอะไรไม่ต้องเตรียมมาอยู่แล้วนะ
สถานที่ สถานที่
สถานที่คือโรงอาหารครับ
วิธีการประเมินคน action คนละกี่นาที
คนละไม่เกินวันนั้นบอกคนละไม่เกิน
4 นาที
4 นาทีอ๋อ4 นาที ครับ มีใครสงสัยไหม
ก็ยกตัวอย่างการโชว์ออกยังไงรูปลักษณะแบบไหนบ้างประเภทไหนบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้องเพลงเต้นประมาณนี้เนาะร้องเพลงเต้นเล่นดนตรี โชว์ความสามารถพิเศษให้เต็มที่เนาะ มีใครสงสัยไหมลูก นะจะให้ไปเรียนแล้วเกินเวลามา10 กว่านาทีแล้วโอเคครับขอบคุณครับ มีใครสงสัยทักมาถามครูได้ส่วนตัวได้นะ